รถเมล์เล็กสองแถว วิ่งแจ้วมาแล้วครับพี่ รับบริการอย่างดีเชิญเถิดหญิงชายขึ้นได้ฟรีบริการทันใจไวด่วนจีเชิญครับน้องพี่ขึ้นคันนี้ดีกว่า เชิญเลยครับเชิญครับบริการฟรีมีคันนี้คันเดียวในประเทศไทยครับขึ้นกี่เที่ยวกี่เที่ยวไม่ต้องเสียสตังค์ถ้าใครลงปลายทางขอสตังค์ด้วยนะครับบาทเดียวครับบาทเดียวฮะ
นี่ตังทอนฉันละจ๊ะ
ของคุณแพงอะไรครับ
กับแบงค์สิบไงล่ะ
ขอโทษทีครับลืมฮะลืมฮะ
แหมลืมเรื่อยเชียวบอกให้ทอนตั้งสองทีแล้วไม่เห็นทอนสักทีหนึ่ง
มันเคยตัวครับมันเคยตัว ให้เรียบร้อยไป รถเมล์เล็กสองแถว วิ่งแจ้วจอดป้ายแล้วจ้า ขวัญใจของผู้ชราออกที่เบรกที่เสทลาหัวห้อยหัวครอนอยู่ไปมาแสงซ้ายแสงขวาเลี้ยวมาเลี้ยวไป เชิญครับเชิญเลยครับท่านที่จะไปเทเวศบางโพบุคโลบางปิ่งวังคิงสะพานควายเกียกกายบางซ่อนสะพานมอนโอเดียนบางขุนเทียนวงเวียนใหญ่สะพานใหม่ดอนเมืองสะพานเหลืองสะพานขาวลาดยาวบางปูตลาดผู้หัวลำโพงพระโขนงประตูน้ำสะพานดำสะพานแดงจัดแจงขึ้นกันได้เลยครับขึ้นได้เลยเดี๋ยวออกแล้วฮะเดี๋ยวออกแล้วครับ
ไปจะไปไหนกันเนี่ย
จะไปไหนก็ไม่รู้
เรียบร้อยลูกพี่ไปเลยด่วน รถเมล์เล็กสองแถว มาแล้วคันนี้คันใหญ่ ขึ้นแล้วช่วยเดินเข้าในพี่ป้าน้าอาอย่าเกรงใจที่กว้างขวางจังดังปลักควายชิดขวาชิดซ้ายอัดเข้าไปไม่ต้องกลัว เอาเอาเห็นใจกันหน่อยนะครับเห็นใจกันหน่อยครับคนหน้าเดินหลังด้วยฮะคนหลังถอยหน้านะครับชิดขวาชิดซ้ายชิดในชิดนอกแถวซ้ายได้อีกห้าแถวขวาได้อีกหกห้อยโหนได้ตามสบายครับไม่ตายถ้าไม่ตกถ้าไม่ตกก็ไม่ตายนะฮะ
แล้วถ้าหากว่ามันตกล่ะ
ก็ตายดิครับเรียบร้อยลูกพี่ไปด่วน